ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่เนี่ย ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็เรียกได้ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ใช่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิ มันตกเลยนะครับ จะตรงกับวันศุกร์ที่ สี่กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งพี่ต่ายมีปล่อยรถอยู่ สอง คันนะครับ เป็นของเพื่อนอาร์ต เป็น เอฟ ซี ด้วย เป็นเพื่อนด้วย แล้วก็ เอฟ ซี จากอำเภอชำนิ ซึ่งนะครับ เอฟ ซี จากชำนิเนี่ยต้องไปส่งบ้าน เออ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะ <laughs> ก็จะแบบนี้เขาเรียกว่าเย็นชุ่มฉ่ำส่งไปถึงบ้านนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นไหนของอ่าเพื่อนอาร์ตต่ายเนี่ยพี่ต่ายได้ ถ่ายให้ดูแล้ว แล้วก็ของ เอฟ ซี ที่ชำนิเดี๋ยวเราไปดูกัน บอกว่าคันนี้สวยมากสวยมาก ไปไปดูกัน ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ แล้วก็เป็นรถของ เอฟ ซี นะครับ จากอำเภอชำนิก็คือของน้องนารีนั่นเองที่พี่ต่ายจะเอาไปส่งวันนี้หลังจากที่ปล่อยรถของเพื่อนอาร์ตเสร็จแล้ว คันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว แคป โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S แต่เขาแตกต่างจากเกรด S ทั่วไปตรงที่เขาใส่อุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปเพิ่มเยอะแยะมากมาย โดยเราจะไปดูแต่ละอย่างแต่ละชิ้นนะครับ ว่าเจ้าตัวเกรด S คันนี้มันใส่อะไรไปบ้าง บอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งของ Isuzu ที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเนื่องด้วยความอเนกประสงค์นะครับที่เป็น สี่ ประตูนั่งได้หลายคนบรรทุกของได้แล้วก็เรื่องราคานะครับที่สามารถจับต้องได้ทุกอาชีพเลย ราคารุ่นนี้จะอยู่เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าเจ้าตัวไฟตาเพชรนั่นเอง เข้าชุดมากๆนะครับกับเจ้าชุดกระจังหน้าแบบ sporty โดยเจ้าตัวเกรด S นะครับปี สองพันยี่สิบสอง กระจังหน้ามันเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอมาเจอเจ้าชุด sporty ที่มันตัดด้วยเส้นสีแดงมันทำให้มีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลย ตัว S นะครับเขาไม่มีเจ้าตัวไฟตัดหมอกมาให้ แต่คันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเข้าไป โอ้โห สปอร์ตมากๆเลย ชุดกันอ่าใช่ไม่ใช่ชุดกันชนหน้าชุดสเกิร์ตนะครับด้านหน้าของเขามันเป็นเจ้าตัวชุด sporty ของปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ก็เลยเรียกว่าออกแบบมาใหม่ให้มีความเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นสีดำแดงตัดกันนั่นเอง เอาดูด้านข้างกันบ้าง โดยปกติก่อนจะไปด้านข้างนะครับ ระบบความปลอดภัยของมันเนี่ยเบรก เอ บี เอส มีมาให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เข็มขัดนิรภัย สามจุดห้า ที่นั่งนั่นเอง ก่อนจะไปนะครับเจ้าตัวอื่นเนาะเรามาดูเจ้าตัวล้อกันก่อนล้อเนี่ยของเขาเนี่ยโดยปกตินะครับเจ้าตัว S มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นั่นเอง แต่ตัวนี้นะครับทางน้องนารีมีการเปลี่ยนเจ้าตัว Max เป็น Maxing ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห Emotion R นี่กำลังฮิตมากๆนะสีดำแดงนั่นเองก็เป็นโอ้โหบริษัทลูกของ Lenso ไหมตัว ครอบดุมล้อครอบคาลิปเปอร์นะครับตั้งสันตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยโดยยางนะครับเป็นเจ้ายางของ Sumac เบอร์ยางที่ใช้เนี่ยสอง ห้า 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 สิบ สิบแปด นั่นเองตัวนี้ไม่มีการโหลดแต่อย่างใดนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหให้ความนิ่มนวลเหมือนเดิมเลยอ่าพี่ต่ายว่าจะพูดอะไรนะเมื่อกี้ลืมอ่าเดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันนะเจ้าตัวชุดสเกิร์ตนะครับนอกจากมันมีด้าน ด้านหน้ามาให้มันก็ยังมีด้านข้างมาให้ไปจนจรดท้ายเลยทีเดียวซึ่ง ซึ่งชุดสเกิร์ตของเจ้าตัว Sporty เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆตัวนี้เราสามารถบวกเข้าไปในราคารถเพื่อไปผ่อนกับทางไฟแนนซ์ได้แบบสบายๆนอกจากมีชุดสเกิร์ตมาให้ครอบกระจกมองข้างมันก็มีมาให้อีกด้วยพี่ต่ายจัดเจ้าตัวมือจับนะครับจากมันเป็นสีดำเนี่ยก็จัดโครเมียมเข้าไปมันก็เป็นสีเดียวกับไม่ใช่เป็นสีเดียวมันก็เป็นสีโครเมียมมันทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นตัวชุดสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับสปอยเลอร์หลังคาเนี่ยมันก็มีมาให้เหมือนกันโอ้โหใส่แล้วมันเท่จริงๆนะพวกนี้มันแยกชุดขายได้แต่เราต้องไปเช็คราคาอีกรอบหนึ่งตัวสติกเกอร์มหามงคลซึ่งเราโอ้ไม่ค่อยได้เจอในช่วงนี้นะครับแต่ก็ติดให้ทุกคันนั่นแหละตัวยางด้านหลังนะครับก็จะใช้ตัวขนาดเดียวกันกับด้านหน้านั่นแหละเป็น Max Emotion R เนาะด้านหน้าจะเป็น เก้าจุดห้า ด้านหลังจะเป็น สิบจุดห้า ตัวนี้ไม่ได้โหลดนะครับตัวชุดสเกิร์ตด้านข้างก็ ยาวมาจรดท้ายนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูท้ายเขาว่ามันสปอร์ตขนาดไหนนะเจ้าตัวเกรด S คันนี้โอ้โห โอ้ยสะดุด <laughs> โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับเจ้าตัวชุดสปอร์ตนะครับเจ้า Sporty ตัวนี้ ด้านท้ายของมันเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าออกแบบได้ลงตัวมากเป็นคู่แข่งกับเจ้าตัว X Series สบายสบายเลยนะนี่ก็จะมาในโทนสีดำตัดแดงนะครับตัวชุดสปอร์ตของตัวชุด Sporty เนี่ยก็คือข้อดีมันก็ออกแบบให้มีความทันสมัยนะครับมันดูได้นานมันไม่เบื่อนั่นเองโอ้บางคนเห็นโอ้มีกล้องมองหลังมาด้วยอันนี้มือจับท้ายปกติมันเป็นสี ดำแต่ว่าพี่ต่ายก็จัดเป็นสีเดียวกับตัวรถไปให้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างเฮ้ยข้างนอกมันทำมาขนาดนี้นะภายในมันจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน นี่แล้วตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็เปิดประตูรับทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนะครับ ภาพภายหน้าที่เราจะเห็นในต่อไปนี้ก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S ราคา หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่ใช่แบบเดิมๆนะ แต่ว่าจะพาไปดูว่าเขาทำอะไรมาบ้างนั่นเอง อันดับแรกนะครับ ภายในห้องโดยสารของเจ้าตัวเกรด S ด้วยความที่เขาเป็นรถยนต์นั่งนะครับที่มี ห้า ที่นั่งน้ำมันยังทำให้เขานั่งได้สะดวกสบายไม่แพ้รถเก๋งเลย มีกระบะท้ายไว้บรรทุกด้วย ทีนี้เราไปดูนะครับเริ่มจากเจ้าตัวแผงประตูด้านข้างนั่นเองก็จะมีการบุนุ่มโดยนะครับ ปกติมันจะบุนุ่มด้วยผ้าเกรดพรีเมียม แต่ตัวนี้นะครับจะจัดหนังแบบ Isuzu บุนุ่มเข้าไปเกรดเขาเรียกว่าเกรด Isuzu สิ เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว ที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าของเขาจะเป็นสีดำนะครับ ดำมันจะเป็นดำล้วนเลยนะตัดมาภายในห้องโดยสารบ้าง โอ้โห จากอันเดิมนะครับ มันมีความกว้างแล้วก็หรูหราอยู่แล้ว พอมันไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเกรด Isuzu มันจึงเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกโดยนะครับ เบาะมันจะมาพร้อมกับไม่ใช่มันมาพร้อมสิ ติดตั้งเบาะหนังเกรด Isuzu สีดำตัดด้วยด้ายสีเทาเข้าไปนะครับ โอ้มันจึงทำให้ดูหรูหรามากๆเลยนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะเห็นเป็นกล่องนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เดิมของเขาแต่ไม่บอกนะว่าเป็นอุปกรณ์อะไร อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆที่เราใส่ได้นะครับ อะไรใส่ได้ก็ใส่ไป มันไม่มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงไปด้านหน้า แผงประตูด้านข้างมันก็มีการบุนุ่มมาให้เหมือนกันนะครับ ด้วยหนังเกรด Isuzu นั่นเอง แล้วทีนี้นะครับตัดมาเบาะนั่งคู่หน้าโดยปกติมันจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะทรงสปอร์ตที่มีปีกขนาดใหญ่ เวลาที่เรานั่งเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหกระชับดีนั่งได้สบาย แต่อันนี้นะครับมันมีการเพิ่มเติมเป็นเจ้าตัวเบาะหนังเกรด Isuzu เข้าไป มันจึงทำให้โอ้โหมันดูสปอร์ตดูสวยมากๆเลยนะเนี่ยดูดูดูทุกคนโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดอันนี้ก็จะเป็นเบาะฝั่งผู้โดยสารโอ้มันสวยจริงๆนะถือว่าคุ้มเลยแหละตัวนี้เอาตัดมาที่บริเวณแผงคอนโซลกันบ้างนะครับไม่มีบุนุ่มมาให้ไม่เป็นไรตัวเครื่องเล่นของเขาปกติมันจะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม บี สาม แบบดินเดียวเนาะอันนี้มีการติดตั้งเจ้าตัวจอ Android ของ Lenovo เข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกล้องมองหลังเส้นกะระยะนะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวแอร์ของเขานะครับแอร์ก็ออกแบบให้มีความหรูหราเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดาแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาหกสปีดตัวกระปุกเกียร์ออกแบบให้มีความสปอร์ตเข้าเกียร์ได้แบบกระชับง่ายรวดเร็วแม่นยำนะแล้วก็ให้อัตราตัวที่เร้าใจมากๆพวงมาลัยสปอร์ตแบบสามก้านทำให้ควบคุมทิศทางของรถได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นกุญแจนะครับมันเป็นกุญแจธรรมดาแต่เราก็สามารถเพิ่มเติมเจ้าตัวรีโมทแบบนี้เข้าไปได้มันจึงทำให้ รถคันนี้ดูเท่ขึ้นไปอีกนะ ไม่ต้องมาไขกุญแจก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กใส่ติดแค่กุญแจอย่างเดียวตัวเซ็นทรัลล็อกนะครับมันมีมาให้อยู่แล้ว ไปดูเครื่องยนต์อันทรงพลังของเขากันบ้างนะครับ เรื่องเครื่องยนต์เถียงกันไม่จบเลยเรื่องมีไอออกนะครับบางคอมเมนต์ก็ปกติบางคอมเมนต์ก็ไม่ปกตินะเออ บางท่านก็บอกว่าเครื่องยนต์โตโยต้าทนกว่าเครื่องยนต์อีซูซุทนกว่าทนทั้งคู่นั่นแหละครับแล้วแต่คนจะชอบก็เลือกกันเอานะโดยเครื่องยนต์ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็จะเป็นเจ้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ใน generation ที่ สอง แล้วมีขนาดนะครับโอ้ยเรียกว่ากระทัดรัดมันมาก หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี พอๆกับเครื่องรถเก๋งเลยแต่ด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับวัสดุของมันแข็งแรงทนทานมันจึงทำให้มีการใช้งานได้ยาวนานนั่นเองมาพร้อมกับเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่มันจึงทำให้โอ้เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะด้วยความที่มันมีเทอร์โบแปรผันมาเนี่ยตัวแรงม้านะครับมันจึงมีแรงม้ามากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเวลาที่เราเร่งแซงนะครับก็สามารถแซงได้อย่างทันใจแล้วก็แรงบิดของมันจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโอ้ทั้งแรงม้าแรงบิดมาเหลือขนาดนี้จึงไม่เป็นเป็นที่แปลกใจนะครับว่าเจ้าตัวแคปโฟ หนึ่งจุดเก้า เกรด S มันจึงเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของใครหลายๆท่านเอาใครเป็น เอฟ ซี เขาก็มากดไลค์กดแชร์นะครับนี่รู้จักปากด้วยเว้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> อ่ะโอเคตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสิบแล้วเป็นเวรเช็ดรถเดี๋ยวต้องไปส่งรถอีกนะครับปล่อยรถด้วยขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าที่ว่าก็จะเป็นวันนี้แหละเออไปก่อนเด้อ